สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกติชาสีทอง วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งภาษาที่มีเสน่ห์และเต็มไปด้วยวัฒนธรรม นั่นคือภาษาไทดำของบ้านหนองเนิน ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์ไทดำในจังหวัดนครสวรรค์ เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายวัฒนธรรมไทดำที่กระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งมีรากฐานดั้งเดิมจากภาคเหนือของประเทศเวียดนาม และได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ต่อเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่ ห้า โดยคนไทดำมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะการอนุรักษ์ทางด้านภาษาที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ภาษาไทดำเป็นภาษาที่มีทั้งรูปแบบการพูดและการเขียน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์นี้ ภาษาไทดำจัดอยู่ในตระกูลภาษาไทยกลุ่มตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับภาษาไทยและภาษาลาว โดยเฉพาะในแง่ของโครงสร้างและคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ไทดำบ้านหนองเนิน ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เป็นชุมชนที่มีประชากรจากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ เช่น ลาวครั่ง ไทดำ พบว่าภาษาไทดำยังใช้สื่อสารในกลุ่มชาติพันธุ์ของตนเอง ในขณะที่ภาษาไทยกลาง เป็นภาษาหลักในการสื่อสารของบุคคลภายนอก ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างภาษาไทดำ โดยจัดตามหมวดหมู่ ดังนี้
หมวดแรกเป็นคำเรียกเครือญาติ เช่น พ่อ เรียกว่า อาย แม่ เรียกว่า เอ็ม ปู่ เรียกว่า อ้ายอู ย่า เรียกว่า เอ็มอู่ ตา เรียกว่า อ่ายเถา และยาย เรียกว่า เอ็มเถา ซึ่งเป็นเครื่องมือในการสะท้อนถึงค่านิยมทางสังคม และให้ความสำคัญกับความเคารพต่อผู้สูงอายุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เข้มแข็ง และการจัดระเบียบตามลำดับอาวุโสและสถานะในสังคม หมวดคำเรียกอวัยวะ ในภาษาไทดำ คำเรียกอวัยวะจะเหมือนกันบางคำ และบางคำไม่เหมือนกัน เช่นคำว่า แขน จะใช้คำว่า แขน เหมือนภาษากลาง แต่คำว่า ฟัน ในภาษากลาง ภาษาไทดำจะใช้คำว่า แข่ว ตัวอย่างคำ หัวใจ เรียกว่า หัวเจ่า จมูก เรียกว่า ฮูลัง ตา เรียกว่า แก่นต๊า ผม เรียกว่า โฝม ในหลาย ๆ กรณี คำเรียกอวัยวะไม่ได้แค่หมายถึงส่วนของร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีความหมายโดยนัยที่เกี่ยวข้องกับค่านิยม ความเชื่อ และโลกทัศน์ของชุมชนนั้น ๆ เช่น การใช้คำว่า ดวงตา หรือมือ ในความเชื่อว่าบางอวัยวะมีพลังในการปัดเป่าสิ่งไม่ดี หรือมีการใช้ในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรักษา หรือปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หมวดคำเรียกสัตว์เลี้ยง ในภาษาไทดำจะมีคำว่า โต หน้าชื่อสัตว์ และชื่อสัตว์บางคำก็ออกเสียงและเขียนไม่เหมือนกับสัตว์ในภาษาไทยกลาง ซึ่งโตในที่นี้จะแปลว่า ตัว เช่น โตหมา เรียก หมา โตแมว เรียก แมว โตเป็ด เรียก เป็ด โตไก่ เรียก ไก่ แต่ถ้าเป็นสัตว์ที่ตามด้วยชื่อชนิดของสัตว์ เราจะไม่ใส่ว่า โต นำหน้า เช่น นกกระจอกเทศ จะเรียกว่า นกกระจอกเทศ หมวดคำเรียกพืชผัก เช่น มะนาว เรียก มะลิ้ว แตงกวา เรียก มะแตงไต โดยพืชผักบางชนิดมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตต่อชุมชน เช่น ตะไคร้ ไทดำจะเรียก ผักเจ้อ มีบทบาทในพิธีกรรมทางศาสนาและความเชื่อ เช่น ในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสุดท้ายเป็นหมวดคำทักทาย ชาวไทดำจะมีคำทักทายอยู่ทั้งหมดสองแบบ คือคำว่า ฮาวคั่น แปลว่า สวัสดี ซึ่งใช้ในลักษณะเป็นแบบทางการ ส่วนแบบไม่เป็นทางการจะใช้คำว่า ห่าวหัน ถ้าถามว่า สบายดีไหม พูดคำว่า ห่าวคั่นกว้า ถ้าพูดว่ายินดีต้อนรับ ใช้ มวงเมิ้งโจ่ม
ปัจจุบันยังมีจำนวนผู้ที่สามารถพูดและเขียนภาษาไทดำในหมู่บ้านหนองเนินมีน้อยลง ซึ่งเป็นผลมาจากการผสมผสานกับภาษาไทยและการใช้ภาษาภาคกลางในชีวิตประจำวัน
แต่อย่างไรก็ตาม บ้านหนองเนินก็ยังคงพยายามสืบทอด โดยการอนุรักษ์วัฒนธรรม ส่งเสริมให้นำวัฒนธรรมทางภาษา และการแต่งกายเข้าสู่หลักสูตรวิชาเลือกในโรงเรียน โดยการนำภาษาไทดำเข้ามาสอนเป็นบทเรียนเสริมให้แก่โรงเรียนภายในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ และหวังว่าความพยายามเหล่านี้จะช่วยให้ภาษาและวัฒนธรรมไทดำคงอยู่สืบต่อไป สวัสดีค่ะ
ทำไงอ่ะ คนละข้างไม่ใช่หรือ หนูไปข้างเดียวแล้ว ข้างเนี่ย
ใจเย็นๆ เยอะๆเยอะ ใจเย็นๆลูกอย่าโดดอย่าโดด
อย่าเพิ่งเป็นสิ